จากการปฏิรูปการทำงานด้านการส่งเสริมไม้มีค่าของกรมป่าไม้ในหลายมิติ มีการแก้ไขมาตรา เจ็ด พรบป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยไม้ทุกชนิดที่ขึ้นอยู่ในที่ดินกรรมสิทธิ์ไม่เป็นไม้หวงห้าม โดยเฉพาะไม้สัก ไม้ยาง ไม้พะยูง นอกจากนี้ไม้ที่ปลูกขึ้นในที่ดินนี้ที่มีหนังสืออนุญาตเช่าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือที่ดินสปก.ก็ไม่เป็นไม้หวงห้าม สามารถตัดขายได้ แต่ต้องเป็นต้นไม้ที่ปลูกขึ้นเองเท่านั้น รวมถึงการสร้างระบบการรับรองไม้ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการส่งออกไม้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ประชาชนเริ่มตื่นตัว และต้องการมีส่วนร่วมในการปลูกไม้เศรษฐกิจเพื่อให้เป็นเงินออม หรือเพื่อใช้หลักประกันทางธุรกิจ สร้างรายได้ที่มั่นคง จากการประกอบอาชีพอีกทางหนึ่ง กรมป่าไม้จึงได้ดำเนินการผลิตกล้าไม้ให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน โดยสามารถขอรับกล้าไม้ได้สองช่องทาง ดังนี้ หนึ่ง ติดต่อขอรับกล้าไม้ได้โดยตรง ณ หน่วยงานเพาะชำกล้าไม้ใกล้บ้าน สามารถค้นหาหน่วยงานได้จากเว็บไซต์ หรือ คิว อาร์ ด้านล่างนี้ สอง ขอรับกล้าไม้ผ่านระบบแจกจ่ายกล้าไม้ออนไลน์ และทำตามขั้นตอนได้ไม่ยุ่งยากตามเว็บไซต์และ คิว อาร์ นี้ เอกสารในการขอรับกล้าไม้ประกอบด้วย หนึ่ง บัตรประชาชนผู้ขอรับกล้าไม้ สอง สำเนาเอกสารที่ดินพื้นที่ที่จะปลูก และสิ่งสุดท้ายที่จะขาดเสียไม่ได้ ก็คือภาชนะที่จะมาใส่กล้าไม้กลับไปปลูกนั่นเอง เช่น ตะกร้า ถุงผ้า ถุงกระดาษ กระบะ หรือลังกระดาษเป็นต้น เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าสามารถรับกล้าไม้ได้ตรงความต้องการ ทั้งชนิดและจำนวนนั้น ขอให้โทรศัพท์ประสานกับเจ้าหน้าที่ ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ใกล้บ้าน ก่อนเดินทางไปรับกล้าไม้ ซึ่งปริมาณการขอรับกล้าไม้แต่ละปีนั้น สามารถขอรับได้ดังนี้ หนึ่ง ประชาชน ขอรับกล้าไม้ได้รายละไม่เกิน หนึ่งพัน ต้นต่อปี แต่หากมีโครงการปลูกที่ไม่ใช่เพื่อการค้า และมีพื้นที่ที่ชัดเจน สามารถขอรับได้มากกว่า หนึ่งพัน ต้นต่อปี โดยให้ยื่นหนังสือแสดงโครงการ พร้อมหลักฐานประกอบคำขอ สอง หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ศาสนสถาน ขอรับกล้าไม้ได้ หน่วยงานละไม่เกิน หนึ่งหมื่น ต้นต่อปี แต่หากมีโครงการปลูกที่ไม่ใช่เพื่อการค้า และมีพื้นที่ที่ชัดเจน สามารถขอรับได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ต้นต่อปี โดยให้ยื่นหนังสือแสดงโครงการพร้อมหลักฐานประกอบแนบคำขอ สำหรับการเลือกกล้าไม้นั้น ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ปลูก หากต้องการปลูกเพื่อเป็นไม้ท่อน หรือไม้แปรรูป จะเป็นกลุ่มไม้โตปานกลาง หรือไม้โตช้า ที่มีรอบตัดฟัน สิบห้าถึงสามสิบ ปี เช่น สัก ประดู่ พะยูง ชิงชัน ยางนา และต้องมีหลักการจัดการที่ดี เพื่อให้ได้เนื้อไม้ที่มีคุณภาพ หรือต้องการใช้เป็นไม้สับก็ได้แก่ต้นสะเดาเทียม จามจุรี มะฮอกกานี ซึ่งจะมีรอบตัดฟัน ห้าถึงสิบ ปี และหากต้องการใช้ประโยชน์ในรูปแบบของไม้พลังงาน หรือเยื่อกระดาษ จะเป็นกลุ่มไม้โตเร็ว รอบตัดฟันประมาณ สามถึงห้า ปี เช่น กระถินเทพา กระถินนรงค์ ยูคาลิปตัส ซึ่งจะเน้นปริมาณของไม้ต่อไร่เป็นสำคัญ หลังจากรับกล้าไม้และนำปลูกต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรมป่าไม้ขอเชิญชวนร่วมกันลงทะเบียนในกิจกรรม รวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ความหวงแหนและความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ผ่านทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แพลนท์ ดอท ฟอเรสต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อสืบสานสู่ หนึ่งร้อย ล้านกล้าทั่วประเทศ ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนสามารถรับใบประกาศนียบัตรผู้เข้าร่วมโครงการได้ทันที ผ่านทางเว็บไซต์ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับการเตรียมเอกสารและขั้นตอนในการขอรับกล้าไม้ และอย่าลืมมาขอรับกล้าไม้กันเยอะๆนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยและโลกของเรา